อ่ะพี่ชายวันนี้เราลงไหนดี
ได้หมด
<laughs> เกลียดคำว่าได้หมดว่ะ
เฮ้ยพี่ไปฝึกมาแล้วพี่ไปตั้งค่าปุ่มมาใหม่หมดแล้ว
อ่า โอเคโอเคโอเค
แต่ว่าขึ้น scope เร็วอย่างเงี้ย
แบบ ขึ้นสโคปเร็ว
อ่า เออ ไม่เอาแบบคลิกขวาค้างไงเอาขึ้น scope เลยอะ
ได้พี่จัดไป <laughs>
หมดแล้วจริงเอาจริงๆเอา
เฮ้ย ทะเลทรายเป็นของเราพี่ผมไม่พี่รับหน้าที่โดดให้ผมเลยแล้วกันพี่บิ
บอกนะว่า stream
อะ
จะบอกนะว่า stream
ไม่ได้ stream ไม่ได้ stream
โอเคตกใจนึกว่า stream
ทำไมพี่ เฮ้ยเดี๋ยวมาแป๊บนึงผมลืมรีเทนเนอร์ป่ะ
เพราะว่ากิจอยู่แล้ว
ว่าเกียรติจัดไปพี่ตาแรกนะ
ไปจัดไป วันแรกตาแรกของวันด้วยยังไม่ได้ ซ้อมเลยแต่ซ้อมไปแล้วตอน8 โมงเช้า <laughs> นั่งซ้อมเล่นอยู่
<coughs> ติดเกมมาเราอะ
ติดไม่ติดไม่ติด
ใจมันไม่อยู่กับโยกังนะดิ
โอ้ยจะเลิกเล่นอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> เกมอะไรไม่รู้จัก เลิกอยู่แล้ว เออ
เออพูดมาผมก็พูดบ่อย เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นอย่างเดียวเฮ้ยพี่ลงไหนอ่ะสรุป
mark ส้ม mark ส้มมีตัวนึงอยู่
มันมี
mark ขวาอยู่ขวา
ตัวนึงมันมีตัวนึงอยู่มาเหลืองอ่ะ
โอเค
โอเค
ไป
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหตานี้ลาบลอยว่ะพี่ ปืนว่ะ มีปืนป่ะมีปืนป่ะมาห้องผมมาห้องผม
เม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 
โอเคโอเคเขามีกันเว้ย มาพี่มาพี่ชายลุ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 ย ลุยลุยลุย เอาเขาพร้อมกันพี่เดี๋ยวผมไปซ้ายพี่ไปขวา โอ้ย ข้างหน้าข้างหน้าพี่ข้างหน้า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 
เอา เอา โอ้โห แม่งนั่งซุ่มเลยเว้ย
เออ เออ
ไปไหมนะ
มีไหมเนี่ย
สองมีสองมีสองข้างบนข้างบน
โอเคโอเคโอเค เอาลงกลางเลยป่ะพี่
ลง
เอาลงกลางเลยป่ะ
ทางได้ได้
มันเล่นโซนซ้ายคนหนึ่ง
ลงซ้าย
อันนี้คนหนึ่ง ไปครับไปครับ มีกล่องมีเกาะแล้วบอกผมเลยพี่ ฟาร์มหาเกาะหาหมวกกัน
เกาะขมวกกับพอทนไอ้เหี้ยไม่มีปืนนี่พอเลย
ไปพี่ชายพร้อมละ
พี่ไม่มีหมวกแป๊บนึง
เจอละเจอละ เฮ้ย ดีจัดจัด <laughs>
ไหนอยู่ไหน
มักเหลืองมักเหลืองมักเหลือง
โอเค
อยู่หลังกำแพงหลังกำแพงเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วศาลาศาลาศาลา ศาลาพี่ศาลาศาลา หน้าผม ในบ้าน ไหว
ไหว
เพื่อนอยู่ไหนน้อง
ยังไง
Surprise, motherfucker.
โอ้ย มันบังผมพี่ซ้ำหน่อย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  สวยพี่ชาย มันบังผมแล้วผมพีคยิงไม่ได้เมื่อกี้ โอ้โหเหลี่ยมจัดไอ้นี่
<laughs>
ผมว่าเรามาเล่นบ้านนี้ดีกว่า มานี่มานี่มานี่
เห็นอะ ไปดักบนเขาได้อยู่
มันอยู่หินไหนนะ
มันอยู่บ้านน่ะบ้านนู้นน่ะ
เฮ้ยมีรถมาพี่
ว่าไง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เห็นนี่เลย นี่เห็นนะเห็นนะมักเหลืองเนี่ย มันต้องวิ่งพี่มันต้องวิ่งมันต้องวิ่งวงมันบีบมัน มีหินด้วยมีหินด้วย
โอ้โหทีนี้
ไปน็อกน็อกน็อกสวยสวยสวย
น็อกหนึ่ง อยากได้ไหมสัตว์
เออมันต้องวิ่งต่อพี่มันต้องวิ่งต่อ ใจเย็นใจเย็นพี่ชาย มันอยู่ไหนอะ
นี่พี่เจอละ
สวย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
นี่ ไม่ละ เอ้ยไอ้ อยู่นี่
ยิงพี่กูเหรอ เออ
ไอ้เวนโอ้
วงไม่ค่อยแรง
บักอะไรวะ
วงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่พี่
ไม่ไอ้มันรถต้นไม้รถมันชนต้นไม้แล้วมันจะพังมันจะระเบิดพี่กระโดดลงแล้วพี่โดนยิงไง น่าจะไปหาชุบเพื่อนปะเนี่ยน่าจะมาโดดอยู่
เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไงสองคน เฮ้ยจักรยานหน้าผม หน้าละต้นไม้ต้นไม้นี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 ้ อ้อมเลยพี่อ้อมเลยอ้อมเลย เจ็บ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  ไหว
ไอซื้อ
7KP90 อย่างนั้นเลย ผมขอแล้วกันครับขอบคุณครับ P90 ว้าว
มันขาดอะไรบอก
อีสัตว์ให้ เฮ้ยพี่วงโคตรเจ็บแล้ววะ ได้ยินเสียงขวาเฮ้ยวงเจ็บจัดเลย เฮ้ย อย่าเพิ่งน็อก ถ้าโดนยิงผมโกรธบอกให้ พูดตรงๆอุตส่าห์ได้ P90 มาแล้ว พี่มีจักรยานอยู่หน้าผมปะ ปั๊บปุ๊บ ปุ๊บปั๊บหลังไม่มีไปพี่วิ่งวิ่ง go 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 มีรถ หน้าผมคนนึงหน้าผมคนนึง ในบ้านอ่ะหน้ากำแพงอ่ะ ต้องยิงว่ะพี่ผมไม่ยิงไม่ได้ว่ะ มันอยู่ใน รัศมี ซ้ำได้ไหมซ้ำได้ไหมซ้ำได้ไหม go go พี่ go ผมยิงสวยสวย เฮ้ยแล้วผมซ้ำP90ในหมอก ในควันว่ะพี่เดี๋ยวจัดว่ะ เฮ้ยไอ้รถกระบะมาว่ะพี่ยิงได้นะ ปล่อยพี่ชาย
น็อกน็อก
มันอยู่รถอยู่รถอยู่รถคนหนึ่ง
ยา ดูขวาพี่นะเดี๋ยวพี่รอเล่นกับมันกัน
ขวายิงพี่ขวายิง ผมต้องเข้าพี่ไม่งั้นผมตายว่ะ
ได้
เฮ้ย เหลือสองเหลือสองพี่เหลือสองเหลือสอง
เนี่ยเดี๋ยวตรงรถเนี่ยตรงหินเนี่ย มันเล่นกับพี่อยู่ เอาต้องฉีกขวาขึ้นไป
ไหวพี่น็อกอีกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
แต่ตัวน้อยตัวพี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ
สวยพี่
สวย
สิ่งที่เรารอคอย ปี90กู เอาละครับผมเป็นไงบ้างครับก็สำหรับเกม PUBG นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมกับพีวีก็ ทำเสร็จแล้วนะครับก็เป็นแบบดูโอนะครับผม <laughs> อะไรยังไงฝากกดติดตามให้ช่องได้ไม่เชื่อด้วยนะครับแต่ผมจะเสิร์ฟคอนเทนต์เกมอื่นๆไว้หลายเกมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับตันแล้วก็พี่
วิครับผม <laughs> หลับ
ก็ขอตัวทุกท่านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกมแรก สวัสดีครับ หลับ